ยังไงเคยมาก่อนเที่ยงใช่ไหม
ให้เราไปพิสูจน์สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่เรียกกันว่า
เฮียถ่ายวิดีโอ
ได้สร้างท่อใต้นรกจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังงาน เอ็กซ์โปโดมที่ถนน
เอาเอาออก
คนใครบอกใครบอกเด็กญี่ปุ่น
เด็กญี่ปุ่น
โอ้ยหยิบมะม่วงให้ไอ้หมิงชิมเลย
มองตาม ตรงนั้นต้องวางพิเศษนะว่ายังไม่แข็งใช่ไหมกระดูกเขา เผลอเรื่องพุ่งลงมาไม่ได้
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงแล้ว
ไม่เห็นไม่หมิง
โน่นเขามาให้ด้วยนะ
ทำไมมากันหนู บ่าย
เพียบเลยวันนี้
จากร้านคอย
ไม่รู้มีคนไปคน
อ่ะแล้วตุ้ยไปไหนแล้วตุ้ย
เอาเข้าไป
แม่นี้
เลยครับ อันนี้ครับ
มาก้มไป
ตุ้ยพูดเพราะจังเลย ก็เปียง
บ๊ายบาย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  บ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยว